สำหรับที่วัดระดับน้ำโดยทั่วไปก็จะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ
โดยที่ตัวระดับน้ำก็จะมีหลอดแก้วแม่เหล็กที่เอาไว้แนบกับโลหะพร้อมกับสเกลบอกระยะ วันนี้ผมมีระดับน้ำอีกหนึ่งแบบมาแนะนำที่จะบอกค่าระดับระนาบตั้งฉากได้อย่างแม่นยำ
ที่วัดระดับน้ำอลูมิเนียมที่บอกค่าแบบดิจิตอล
ที่จะทำให้การวัดระดับของช่างแม่นยำกว่าที่เคย ที่องศาในระดับทศนิยม ตัว body เป็นอลูมิเนียมแข็งแรง น้ำหนักเบา พกพาสะดวก พร้อมกับมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลค่าชัดเจน อ่านง่าย แม้ในที่มีแสงน้อยก็สามารถอ่านค่าได้ทั้งแนวราบและแนวตั้งตามองศาที่ต้องการนะครับ
สำหรับวิธีการใช้งานที่วัดระดับอลูมิเนียมดิจิตอลนะครับก็ใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับพี่ๆเพียงแค่เราเปิด on นะฮะตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีค่าขึ้นมานะครับโดยที่เราก็ใช้งานแบบปกติเลยสำหรับที่วัดระดับน้ำตัวนี้เราก็มาแนบกับที่ พื้นที่ที่เราต้องการที่จะทำการวัดนะฮะ นะครับ อันนี้คือระดับระนาบกับพื้นก็อยู่ที่0องศานะครับ นะฮะเราก็ปรับได้เนี่ยเราก็ให้ตรงเลย อันนี้คือบอกค่าแบบละเอียดเลยนะโดยปกติเราจะดูที่หลอดแก้วตัวนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าผมต้องการระดับที่ 45 องศา ผมก็เพียงแค่พลิกแล้วผมก็ดูตามค่านะครับโดยปกติเนี่ยเราก็ต้องมีใช้ตัวครึ่งวงกลมใช่ไหมหรือแม้กระทั่งตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะมีตัวระดับน้ำที่บอก 45 องศาได้เหมือนกันแต่ถ้าเราต้องการความแม่นยำจริงๆเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับต่อไป 90 องศานะครับ นี่ฮะ 90 องศานะครับ 90 องศา นะดูจากระดับน้ำตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวค่าดิจิตอลตัวนี้ก็การใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ที่วัดระดับน้ำอลูมิเนียมดิจิตอลสำหรับพี่ช่างท่านใดสนใจที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ